แม่เพิ่นตา ตั้งแต่กี้เคยได้ความสุขผูกน้อน้อน้อแม่น้อง สุขกะสุขนำการขัดเวียกงานการสั่ง บาดว่าเดินคนทางบาดว่าย่างคนเสีย สมาเป็นสิเวง วัง เมียเพิ่นตาเอ้ยสางบ่เดิมยางภาย มาพี่ให้ลำเยียง ขันเมียอยากกินน้ำเองลูกหลานเมียก็สิหา อยากกินปลากะสิซื้อเมื่อกอดคือขอใด กะบ่ เกี่ยว ขออย่างเดียวให้มาทอนคอยแล้วบ่ว่าหยัง น้ำตาพังหิหนให้ไผกะโศกเศร้าโศกา เลยสิเป็นบาพวงห่วงโตเจ้ากะเป็นห่วงเริ่มโตเจ้ากะบ่แรงใดนั่นกะทอดหา ว่า มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อแม่เพิ่นตาสีสุภาเอ้ย มาหอดไหวเจ้ากวยขวามามาหอดหน้าเจ้าอย่าสนตาเขาหอดป่าเล่าให้เจ้าพามาเด้อ
เทพเท
มารับเอากุศลน้ำญาติพี่น้อง
พาผู้บังตาต้องแก้ม
ฉันแล้วจังคอยคืน
ยังซอย เป็นสักขีแน่เดิม เธอนั่น น้ำเพิ่นแดนแผ่นสุดท้ายมาสวย เชิญไปเตือนเชิญไปเอิ้นดวงวิญญาณมาให้แน่มาให้แน่ ดวงวิญญาณเมียเพิ่นตาสีสุภาพเมียสมท้องน้ำมาขอดนี่ละเมียสิอยู่ ฝากฟ้าแหล่แก่กำไฟได้ สิอยู่เหนือหรืออยู่ใต้แก้มว่าให้หน้าสวน ขอสนสวนเพิ่นมาลาบสวนบุญในวันนี้
เอ้ยผู้ประท่านได้ตั้งแขนแม่เพิ่นตาก็เซินได้สุคน
ละ กะมาถอนมา
ส่งดวงวิญญาณเพิ่นไป
ฮอดดอนเจ้าจะได้เข้าไปเวทเด้อเด้อเด้อแม่เด้อ
หากปอห้องเอาแม่สมทองน้ำมาโคดโบนันละพากัน้มา
โอ ยมาหอดดอนป่าแต
ส่วนกันมาเด้
นเจ้าไปเล่นอยู่เส
อ
เจ้าอยากฆ่ากว่าเกยน้ำหินหาดวนาดงคันจะหลงทางมาให้รับฟังเสียงนี้ คันได้ยินเสียงเอิ้นเสียงเพิ่นเพิ่น
เด้อ แม่เพิ่นตาเอ้ย พระเจ้าเราเทพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีจงนำข่าวสารการกุศลนี้ไปบอกแก่ดวงจิตวิญญาณแม่เพิ่นตา สีผุนพากษนิกลับขึ้นมาวันนั้นรับอนุโมทนาบุญ
คั น ได้ยินนอเสียงเอิ
พร้อมลูก้เต้าของเพิ่นเด้
นเสียงเพิ่นเพิ่นเอิ้น
อ
วนวน เมียเพิ่นตาเอ้ยมาเอาบุญสากรรับกุศลแล้วเรียบร้อย เวียนยาน เจ้าจะค่อยไป